โอ้
ยังรวดแต่ก็ไปเร็วนะ โอ้150 กิโล ว่าเร็วนะ อ้าว
โอ้ย เจ็ด
ไหนอ่ะบอสไม่เป็นไรอ่ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้ย มีไอ้ดอกฝั่งโน้นอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เหรอ
Watch out!
มีตัวมีตัว
มีรถข้างหน้า หมด เอ้า
ระวังรถ
<laughs> นิ่ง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  สมองไม่มี โอ้เข้ายาเต็มเลย
โอ้ มัน
Marked an enemy's death crate.
โอ้โหไม่เข้าเลยสมอง
เอาไปทอดไข่ได้ไหม
รถจะไหม้แล้ว รถจะไหม้แล้ว
ไม่สามารถใช้งานได้
มีคนมามีคนมามีคนมา ไหนไม่รู้วิ่งอยู่แถวเนี้ย
หมด เหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัว
I got supplies. I got supplies. Marked a vehicle. Marked a vehicle.
ปืนเอจี มีอะไร กระสุนน้อยมากเลยมีอะไรในกระเป๋าเนี่ย โอ้ลำเลียงไม่ใช้แล้วใช่ป่ะลำเลียงเนี่ยทิ้งดีกว่า โล่งเลยโล่งเลยกระเป๋า มีรถมา มีรถมา
Watch out!
โอ้โหโดน โอ้ แกเจ็บอยู่
ปา เข้าล่างเลยเข้าล่างเลยสวย
Awesome. Awesome.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
เดี๋ยวละ
พวกเราเป็นแชมป์
เพื่อนเยอะก็สดเพื่อนหมดก็วิ่ง
หมอชุบหน่อย เดี๋ยวพี่เปิดให้หล่อๆเลย
เบอร์สามเล่น snipe scope 8มีนะข้างล่างอ่ะที่กล่องผมอ่ะ
นี่แน่เขาใช้อยู่นาสโคปแปะ
อ๋อโอเคโอเค ตัวเดียวไม่รู้อยู่ไหน เอ้ยใครคลานนะเมื่อกี้เสียงคลานอยู่นะ ใกล้ๆหรือเปล่า เมื่อกี้เบอร์สามนั่งอยู่แต่เสียงคลานอยู่เลยแถวๆนี้ ใส่เสื้อย่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราอยู่กลางวงเลยนะ
เจอตัวเดียวในวงกว้าง
อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ หารถยนต์
ใจเย็น อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
Get in the car. Get in the car.
เล่นกระทะกันหน่อยไหม
อยู่ข้างๆแอร์ดอทอะ โอ้โหมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องกลัวเพอเราเป็นแชมป์
รอวงบีบ รอวงบีบใจเย็น
แต่ผมอยากรู้ว่าไอ้ตอนที่เปิดไมค์ข้างล่างมันจะมีวิทยุอีกสองวิทยุมือทำอะไรได้ อ้าว <laughs> อ่า เล่นมาเกือบ5-6 เดือนแล้วยังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ไม่คือแบบผมเพิ่งกลับมาเล่นไงอะ ไม่ได้เล่นนานแล้วอะผมเพิ่งกลับมาเล่น <laughs> ไม่มีสัญญา ลูกเดียวตายสองนะ
เสียงอะไรทั้งวันทั้งคืนพักบ้างนะสุดหล่อ
แน่นอน <laughs> อยู่ใต้สะพานป่ะนะ ใช่หมดแหละ หลังต้นไม้ก็น่าจะใช่ ลงรถมาอยู่นอกวงพี่ ไม่ใช่คนไทยมันใช่คนไทยหรือเปล่า แต่มันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ กระทะภาษาอังกฤษเรียกว่ายังไงล่ะครับ อ่ะเยะ
Book เรียกว่า book. It is a book.
<laughs> ไม่ใช่ละ
<laughs>
งูงูเห็นบ้านอะงู เขียวจั๊วเลยนะเห็นงูบ้านอะ ใต้สะพานมาอยู่ไม่ได้ละเดี๋ยวกุมบีบละ ใช่ข้างๆแม่น้ำอ่ะ
Ambil lagi minyak dah lagi bang.
งูงูงู ระเบิด ใครปาล่ะ โน่โน่โน่ข้างๆแม่น้ำพี่น่ะหัวโผล่มาน่ะ เบอร์สามไม่เจอข้างๆแม่น้ำไหมพี่ข้างๆน้ำอ่ะ หัวโผล่มาเมื่อกี้อะ ใช่ไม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 ่ด้านซ้ายมือซ้ายมืออีกนิดนึง พวกเราเป็นแชมป์
We are number one. We are number one.
ไว้เลิกกันมาเยอะอ่ะ อ๋อ